อันนี้ผมลองทดสอบลองวิ่งมากับลูกค้านะคะ อันนี้เป็น New Fortuner เลยนะคะ เครื่อง 2.4 ปี 2024 เลยนะคะ เพิ่งออกตอนคริสต์มาสนี้เองนะคะ นี่กำลังลองกลับขากลับแล้วนะคะ ให้ลูกค้าวิ่งรอบหนึ่ง เมื่อก่อนรถพี่อืดใช่ไหม
ใช่ครับ
ขนาดป้ายแดงเนาะ
ครับ
อืดหนักใช่ไหมคะ
ครับ
และตอนนี้วิ่งกลับแล้วรู้สึกว่าเป็นยังไงมั่ง
อ่า ครับ
เนี่ย feel จริง
คล่องขึ้นครับจะมาไม่อืดเหมือนตอนแรกครับครับ
หายอืด
ครับ
ได้ป้ายแดงสมใจยัง
ครับ
<laughs> ก็คือเมื่อก่อนมันขัดใจนี่ว่ามันดึงมันอืดมันแบบกดแล้วมันไม่ค่อยไปรู้สึกว่ามันแบบ มันถ้ารถป้ายแดงมันต้องพุ่งกว่านี้ นิ่มกว่านี้ประมาณเนี้ยแต่ตอนนี้คือได้แล้ว
ได้ครับ
ได้ feel ป้ายแดงแล้วนะคะรถใหม่ๆเลยค่ะเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ค่ะมันก็ขัดใจเนี่ยอย่างที่หนูบอกเนี่ยแตะแล้วรถมันลอยแล้วเห็นปะ
ครับ
ไม่ต้องไปกดแช่กดลากแบบเมื่อก่อนเลยนะคะ เนี่ยใช้ไมค์นิดเดียวเองเพิ่งออกมานะคะ
ลองที่ตัน
เพิ่งใช้ไม่กี่วันเองเนี่ยพอเราเหยียบไปไหมพี่รถมันลอยแล้วไม่ต้องไปกดเยอะ แล้วพอเราขึ้นภูเขาไปเที่ยวปลายปีเงี้ยไปเที่ยวสูงไปเที่ยวดอยอะไรเงี้ยแตะเลี้ยงคันเร่งแค่นั้นนะคะเดี๋ยวรถมันไหลขึ้นเอง <coughs> นะคะได้ประหยัดน้ำมันใช้รอบไม่เกิน 2,000 แต่ปล่อยคันเร่งบางๆนะคะเนี่ยพี่ก็กดไม่ใช้รอบเยอะเลยไหมเนี่ยไม่ได้กินน้ำมันเลยไม่จ่ายน้ำมันเลยเนี่ยแล้วเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่มีดิจิตอลบอกอยู่แล้วนะคะ นุ่มสบายแล้วเหมือนนั่งเครื่องบินเลย <laughs> รถป้ายแดงเลยค่ะนะคะปี 2024 นะคะเพิ่งออกมาเลย นุ่มๆใส่ 4 ตัวค่ะ New Fortuner นะคะรถตระกูลวีโก้ค่ะหรือ Fortuner รีโวล็อกโคพวกนี้ใส่ได้ 4 ตัวนะคะเพราะรถมีอินเตอร์นะคะ อันนี้ป้ายแดงรุ่นใหม่นะคะเกียร์ออโต้นะคะ ดีถูกใจแล้วพี่ยังไม่ถึงจ้ะตรงไปก่อนค่ะนะคะ แล้วเมื่อกี้เรา test เดินหน้าถอยหลังปล่อยรถไหลเองเป็นไง
อ่าไหลลื่นนี่ครับใช่ไหมครับ
รถไหลเองเข้าเกียร์ถอยพี่เขาตกใจ ไปลองเองได้ค่ะเรื่องนี้เพราะว่าในคู่มือมีบอกอยู่แล้วลอง test เดินหน้าถอยหลังถนนทางตรงดูไม่แตะคันเร่งนะคะ
ครับ
คือออโต้มันไหลอยู่แล้วแหละแต่มันไหลเร็วอ่ะมันไหลยังไม่ได้แตะปกติคุณต้องกดนี่เลี้ยวเข้าซอยมาแล้วนะคะรถไม่มีดึงใช่ไหมพี่
อืม
นุ่มเข้ามาเลย smooth เข้ามาเลยค่ะ นี่นะคะ พี่ลองเบรกดิ เบรกจะหนึบด้วยเห็นไหมแตะบางๆเองลองเข้าเกียร์ถอยก็ดูหน่อยว่าไถแล้วมันไหลเร็วขนาดไหนเดี๋ยวหาปุ่มโม้ย เนี่ยถอยอยู่ นี่คือยังไม่แตะคันเร่ง นะ เห็นไหมไม่แตะคันเร่ง โอเคเบรกเดินหน้าเดินหน้าไม่แตะคันเร่งดู ออโต้มันก็อืดมันรอรอบอันนี้ไม่แตะคันเร่งอ่ะ อันนี้หาโมย ลูกค้าจริงหน้างานจริงทุกคันลูกค้ามาจากสุพรรณนะคะนี่ไม่แตะคันเร่งนี่คือเดินหน้าแต่เข้าเกียร์ถอยนี่คือไหลจนตกใจอะไรจนคุณกลัวกูเอาไม่อยู่นะพี่นะ
ใช่ครับไหลกันเลยนะฮะ
โอเคเนี่ยถึงบ้านแล้วนะคะ เวลาขึ้นเนินลงเนินเนี่ยแตะนิดเดียวค่ะรถไหลเลยนะคะจะได้ประหยัดน้ำมันขึ้นตั้งก็ประมาณไม่นานเนอะแป๊บเดียวก็เสร็จปะ
แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ
แค่บีบสวมแค่นั้นเองโอเคค่ะพี่ขอบคุณมากนะคะเยี่ยมไหมคะ
ครับ เยี่ยมครับ
ถ้ารุ่นเก่ากว่านี้จะมีลิ้นเร่งนะลิ้นปี่ตอนนี้รุ่นใหม่ก็จะไม่มีลิ้นปี่ให้เราแล้วไม่มีท่อลิ้นเร่งนะคะจะเป็นคออย่างเงี้ยแล้วก็
ไม่มีแล้ว
แบบปิด นะคะแล้วก็ล็อกก็จะเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเป็นแคมรัดใช่ไหมก็จะเป็นกิฟสปริงก็คือบีบรัด บีบคลายตัวก็ใส่ได้เลยเนี่ยลิ้นเร่งใส่เข้าไปแล้ว นะคะใส่ P-SAVE นะคะหน้าเครื่องใส่ได้4ตัวค่ะ ก็ตัวลิ้นเร่งเนี่ยใส่รหัสตัวแบบนี้นะคะต่อก็ GO นะคะเอาไปแหลมบีบสวมเข้ามีคลิปวิดีโอค่ะตรงนี้รุ่นนี้ อ่ะแคบเนี่ยนะใส่เข้าไปแล้วนะคะไปแหลมสวมเข้า
ตัวนึงอะ
นี่ไง แล้วตัวไหนต่อตัวสอง
เท่ากันไงพีโอ
อ่ะตรงนี้ก็ท่อยางกรองนะคะตรงนี้เราเข้าเทอร์โบนะคะใส่เข้าไปแล้ว เอาไปแหลมบีบสวมเข้าเหมือนกันมีรหัสต่ออยู่นะคะ อันนี้ก็ขาอินเตอร์ค่ะ ใกล้ๆกองเนี่ยค่ะอันนี้อินเตอร์เข้า ใส่ไป นะคะใส่เข้าไปแล้วนะคะ ตัวที่3แล้วนะแล้วก็3แล้ว ตัวที่4ก็ ท่อยางนี่นะคะที่เสียบเข้าปลั๊ก air 4เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะต่อเนื่องกันเลยนะคะรวมแล้ว4ตัวนะคะ ก็คือตัว Leader Fortuner 2.8 มันจะแบบน้ำมันนะคะ